สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีสมาชิกที่ติดตาม เพจที่ดินติดแม่น้ำเพชรบุรี ครับ วันนี้ผมมาแจ้งข่าวโครงการ AKB Riverside Land at Phetchaburi อาจจะเปิดขาย สิ้นปีนี้ปลายปีนี้นะครับผม จะเปิดขายเฟสหนึ่งก่อนครับ เฟสหนึ่งแปลง C ครับ สีเขียวครับผม ราคาต่อตารางวาก็คือแปลง A และ C สี่พันห้าร้อย แปลง B สามพันแปดร้อย มีเศษ ครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แปลง A และ C ติดแม่น้ำเพชรบุรี แปลง B ติดลำห้วย เริ่มต้นราคาแปลงละ สามแสนกว่า สูงสุดคือ สองจุดห้า ล้านบาท ราคาสบายกระเป๋าครับ ติดน้ำทุกแปลง มีลานกางเต็นท์รถบ้าน ถนนกว้าง แปด เมตร จบโครงการไฟฟ้าประปาคอนกรีตพร้อมครับ เปิดรับผู้จองในกลุ่มไลน์ให้เลือกก่อน และนายหน้าเปิด open ทุกแปลงครับ สนใจแอดไลน์ได้เลยครับ สวัสดีครับ